มาแล้วครับ โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับ ตัวแรกโอ้ ดู ปลาอย่าง มาแล้วนะ อีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ <laughs> ครับมื้อนี้ก็ แปลกหูแปลกตาไปนิดนึงครับ <laughs> มื้อนี้ก็ พามา นั่งเล่น บ่อบุษราคัมคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ พอดี ผ่านมาเฮ็ดธุระแถวอำเภอก็เลย ก่อนสิกลับกับก่อนสิกลับก็เลยแวะ แวะนั่งเล่น บ่อบุษราคัมคือเก่าแล้วครับจากชั่วโมงสองชั่วโมงครับ มื้อนี้ ขออภัยครับบ่ บ่มีซุ่มทุนนะครับบ่มีซุ่มทุนเด้อ เพราะว่าลืมโทรศัพท์ <laughs> อยู่ห้องพักครับอยู่อยู่ที่ทำงานผมก็โอ้ยเอามื้อนี้ก็เอาแบบธรรมดานะครับกับบ่มีซุ่มทุนนะครับมื้อนี้เอาเดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ่งครับมื้อนี้สิได้แต้มบ่ กะมื้อนี้ก็ ว่าสิหาปลาน้อยครับสิหาปลานิ่นครับก็ เล่นสั้นๆครับเล่นสองเจ็ดครับ มื้อนั้นเล่นสี่ห้ามีแต่ปลาจีนเขาครับเอาเดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิได้ปลานิ่นเช็คตัวบ่ไปครับลุยครับ มาครับ <coughs> ลุ้นเบิ่งครับนี่ว่าสิหาปลาน้อยนะครับมื้อนี้ มื้อนั้นเล่นไกลๆโอ้ยปลาจีนเขากวน นี่เล่นไกลๆเลยครับ เล่นสองเจ็ดน้ำตื้นๆเลย น้ำประมาณ หกสิบ หกสิบเจ็ดสิบเซนมั้งครับนี่ เอา มีปลาหยังเขามากินบ่ มีของใหญ่บ่ว่ามีของใหญ่ก็แซ่บขอให้มีปลานิ่นกัน โอเคแล้วครับมื้อนี้ว่าสิหาปลานิ่นครับ หาปลานิ่นน้อย เมื่อทอดกันนะสิได้สักตัวบ่ครับมื้อนี้ ก็ขออภัยอย่างแห้งครับ ลืมกล้องครับลืมกล้องลืมโทรศัพท์ อยู่ ห้องพักครับ มื้อนี้ก็สิได้ บ่มีซุ่มทุนครับ นี่ครับมีมีมีอาการอยู่มีอาการอยู่ ปลาหยังปลาน้อยหรือปลาหยังปลา ขี้เดือดน้อยบ่หรือปลาหยัง แต่ก็มีเม็ดขึ้นอยู่นะครับ เอาช่วงนี้อ้อยไปก่อนครับ อ้อยไปก่อนอ้อยไปก่อน จักสิไปบ่อใดครับจักสิไปไม้ใดครับ <laughs> มีเวลาหน่อยครับ ครับพอดีผ่านมาเฮ็ดธุระแถวอำเภอครับก็เลยแวะนั่งเล่นครับ สิไปไม้ธรรมชาติก็อยากไปอยู่แต่มันก็เวลาหน่อยครับ ป่าธรรมชาติก็ กว่าสิ เข้าก็ค่ำก่อน ก็มาบ่อนี่ก็ถือว่าปลาก็ ถือว่าบ่เคี่ยวนะครับปลาบ่อนี่ ก็ถือว่ากินดีอยู่ครับถือว่า กินตลอดก็ได้ตัวตลอดครับบ่อนี่ ก็เลยมาบ่อนี้ครับ มีเล่นอยู่ครับมีเล่นอยู่แต่ปลาอะไร ดูหน้าดิ ไป เล่นเบาๆ ปลานิ่นบ่ จึ๊บ มาแล้วครับโอ้โห ตัวใหญ่เลยครับ ตัวแรกครับอู้ หลุดซ้ำ ว้า บ่เข้าปากเลยนี่ น่าจะบ่เข้าปาก ตัวแรกก็หลุดซ้ำครับบ่ขึ้นเลยเมื่อกี้ ตึงเลย น่าจะบ่เข้าปากครับ บ้า ถ้าเขาปางบ่รุดง่ายดอก เอาเอา มีของใหญ่เขาอยู่ครับไกลๆก็ได้ ของใหญ่แท้แล้วเมื่อกี้บ่ขึ้นเลยครับ คือบ่ล่ะครับมื้อนี้ ประเดิมแต้มแรกก็หลุดเลย นะ อื้อหือ เอาปลาเริ่มเข้าแล้วครับ เข้าดีครับ บ่อนี้ปลาเข้า ปลาเข้าง่ายครับ ก็เลยมาดีกว่าแล้วก็ราคาถูกครับ คันละร้อยก็มาก มาบ่ายๆก็ขอเพิ่นครับ <laughs> ห้าสิบหกสิบ ล่างบ่ดีเลยแต้มแรกก็หลุด <laughs> เล่นอยู่นะครับ เล่นเบาๆเลย ปลาหยัง อืมบ่เห็นบ่เห็น เผลอบ่ได้ไป ครับตอนนี้ <laughs> ยังบ่เห็นตัวอยู่ครับ ปลาอีหยัง หลุดตัวแรกบ่หมานเลยครับ โอ้ย เอาเอาแต่มีเหรียญอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่า ปลาอีหยัง มาแล้วครับนะ หลุดอีกแล้ว ครับ ตัวที่สองก็หลุดอีกโอ้ย สิคือบ่ล่ะครับมื้อนี้ แต่มีน้ำหนักทั้งสองตัวนะตัวนี้ก็มีน้ำหนักครับ วิ่ง วิ่งปุ๊ดก็หลุดปุ๊ดหลุดน่าสิบ่เข้าปากครับ น่าสิวนวนวนเหยื่อเฉยๆนี่เนี่ย ใส่สิบ่คือเด้อมื้อนี้ ง่วยสักหน่อยก็สิได้กลับแล้วดิ โอ้ย ใส่สิบ่คือมั้งมื้อนี้ หลุดสุดตัวแท้นี่ เบ็ดใหม่อยู่นะ วัดข่อยพดบ่ อีกแล้ว ตัวที่สามครับ หลุดตัวที่สาม เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย วันเนี้ย มามา จะไม่ให้สักตัวเลยวะโอ้ย อิหยังวะ มาสิหลุดตัวที่สี่อหลีนะ หลุด ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ครับ เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย มันตัวอะไรนี่เฮ้ย ตัวที่สี่ครับ หลุดตัวที่สี่ครับ พระเจ้า มันคืออะไรกันเนี่ย <laughs> โอ้โห หลุดตัวสี่ตัว เกินปุยมุย เกินปุยมุย อะไรวะ โอ้แล้วครับเป็นหยังบ่หมานคือมื้อนี้ เป็นหยังคือบ่หมานมื้อนี้ <laughs> มีคนโทรตามครับโอ้ย มาแล้ว ลางบ่ดีแล้ว อืม <laughs> มามา ขอตัวกันเหี่ยวเบิ่งกัน สิหาปลานิ่นน้อยก็ ปลานิ่นน้อยก็บ่เข้าเว้ย อะไรวะ อะไรจะไม่หมานขนาดนั้น หลุดสี่ตัวแต้มแรกก็ยังไม่มา หางทุนสิหักอีกเลยนี่ โอ้ย วัดเบาๆวัดเบาๆ เล่นเบาๆถอน มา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  ไม่ติดอีก โอ้ย อื้อหือ กว่าจะมา โอ้ กว่าจะมาครับ โอ้ย หลุดไปตั้งสี่ห้าตัวอุ้ยหลุดอีก เพียนเส้งงามครับ โอ้กว่าจะมา กว่าจะมาแต้มแรก มันโหดเหลือเกิน นี่ครับ แต้มแรกใส่ ตะเพียนใส่งามๆอยู่เอา มาครับโอ้ แต้มแรก มาจนได้ กว่าจะมาครับหลุดไปตั้งหลายตัว มา สิได้อีกสักแต้มบ่ บ้า นึกว่าจะไม่มา ฮะ ทำต่อครับ จะมาอีกสักแต้มไหม ครับก็คงสิ พอสำนีนะครับว่าอยู่มันคือบ่หมานครับ มีคนโทรตามครับว่ารถสตาร์ทบ่ติด ขี่ยังบ่เบิ่งยังดอกครับ โทรตามให้กลับแล้วครับโอ้ยเอาเอา เม็ดสุดท้ายแล้วครับพอละ คงสิกลับแล้วครับปลาก็สิได้ปล่อยครับ อืมเซ็งครับเซ็งเซ็ง ก็ว่าอยู่มื้อนี้มันคือเป็น หลุด สุดตัวแท้ ล้างล้างล้างของเก็บของครับเก็บของ คงสิพอซ้ำนี้นะครับก็คงสิ ลำลากันเพียงซ้ำนี้นะครับก็ วันนี้ก็คงสิประมาณแล้วครับ เดี๋ยวครับอีกสักบาทครับอีกสักบาทครับ อีกสักตัวครับ <laughs> เอา ว่าสิปล่อยครับ นี่มาอีกแต้มหนึ่งครับ ปลาตะเพียนใส่งามเลย เอาอีกสักบาทกันนะ ตะเพียนใส่เงี้ยสวยๆครับโอ้แถมแถมอีกสักเม็ดครับแถมอีกสักเม็ดกัน เป็นสุดท้ายเลยครับ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆ ท้ายท้ายสุดจริงๆครับ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆครับสุดท้ายท้ายสุดจริงๆ เก็บของเก็บของ เซ็งเลยไป โอ้ไปอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โอ้อีกสักเม็ดครับ อีกสักเม็ดครับอีกสักเม็ด สุดท้ายจริงๆครับ ปลาตะเพียนเข่าอีกครับโอ้ทิมทิมทิมครับ งั้นว่าจบ ล้าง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  พอครับพอพอ ล้างบดีตั้งแต่ตัวแรกแล้วบ่เคยหลุด หลายปานนี้จากเทีย มามา ตัวสุดท้ายครับเม็ดสุดท้าย พอแล้ว ครับก็คงสีลำลา ด้วยการ วัดเม็ดสุดท้ายหรือวัดหรือบ่ได้วัดก็คงสีลำลากันเพียงเท่านี้นะครับโอ้ยเซ็งครับเซ็งครับเซ็ง กะ พบพอกันไหมครับ สำหรับมื้อนี้ก็คง สีลำลากันเพียงเท่านี้ครับก็สวัสดีครับ เซ็งครับเซ็ง เดี๋ยว อีกสักเม็ดสิครับ อีกสักเม็ดสิครับเม็ดสุดท้ายอลีครับ หมดละโยนทิ้งหมดละ เม็ดสุดท้ายจริงๆ เซ็งฮะเซ็ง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  ขี่รถแล้วบ่จักเบิ่งหยังมีแต่ขี่อย่างเดียวผู้หญิง เซ็งครับ โทรตาม นำนี่เข้าไป โทรไลน์ไม่พอ โทรอันนี้อีก